โรส ศิรินทิพย์ปล่อยเพลง ภาพลวง ประกอบซีรีส์ เปลือกรักปมลวง HANGOut E29 Music IDENTITIES E29 Music Identity ส่งเพลง ภาพลวง เพลงประกอบซีรีส์ เปลือกรักปมลวง HANGOut เรื่องราวความรักแสนเจ็บปวดของห้านางเอกแถวหน้าของเมืองไทย ได้ E29 Music IDENTITIES E29 Music Identity ส่งเพลง ภาพลวง เพลงประกอบซีรีส์ เปลือกรักปมลวง HANGOut เรื่องราวความรักแสนเจ็บปวดของห้านางเอกแถวหน้าของเมืองไทย ได้มารวมตัวกันเพื่อแชร์เรื่องราวผ่านคืน HANGOut ของพวกเธอที่ทุกคนจะได้ชมพร้อมๆกันทาง MONOMAX Monomax ครั้งนี้ได้ศิลปินคุณภาพน้ำเสียงสุดเพราะ โรส ศิรินทิพย์ หานประดิษฐ์ มาร่วมถ่ายทอดความรู้สึก ประกอบดนตรีที่ผสมเครื่องสายต่างๆอย่างเชลโล ยิ่งทำให้เพลงนี้เข้ากับเนื้อหาของซีรีส์ได้อย่างลงตัว โดยโรส ศิรินทิพย์ได้เปิดเผยถึงการทำงานครั้งว่า ตื่นเต้นมากค่ะที่ได้มาร้องเพลง ภาพลวง ยิ่งพอรู้ว่าเป็นละครของพี่ออฟพี่แดง ภายใต้การบริหารของโมโนออริจินอล ฟังดูยิ่งใหญ่แล้วหนึ่ง สองพอได้รู้ว่านักแสดงทั้งหมดคือใคร เรารู้สึกเกรงขึ้นมาทันทีสามพอได้ทำตัวเพลงจริงๆ ดนตรียิ่งใหญ่มากก็เลยรู้สึกว่าเกรงเข้าไปอีก ใจหนึ่งก็ดีใจแต่อีกใจก็คิดว่าเราจะทำออกมาได้ดีไหม พอได้อัดเสียงและ mix เรียบร้อยแล้ว มันดีจริงๆรู้สึกของคุณทุกคนที่นึกถึงโรส ศิรินทิพย์ ทำให้เราได้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ฟอร์มยักษ์ HANGOut ในครั้งนี้ด้วยค่ะ ภาพลวง เป็นเพลงประกอบซีรีส์ เปลือกรักปมลวง HANGOut เรื่องราวกลุ่มเพื่อนสาว5คนที่ต่างวิถีชีวิตกันไปคนละแบบ โดยทั้ง5จะมาพบกันเพื่อ HANGOut พูดคุยแลกเปลี่ยนสารทุกข์สุขดิบให้แก่กันเสมอ โดยส่วนใหญ่มักไม่พ้นเรื่องความรัก เรื่องครอบครัว เรื่องสามีและลูกเมื่อต่างสถานะต่างความคิดย่อมมีความขัดแย้งมีความในใจและมีความลับ ที่ไม่กล้าเปิดเผย แต่เมื่อถึงวันที่มา HANGOut ทุกคนจะเผยความลับของตนเองให้เพื่อนฟังหมดเปลือก นำแสดงโดยป๊อกปิยธิดามิตรธีรโรจน์ โดนัทมนัสนันท์พันเลิศวงศกุล แพนเค้กเขมมณิษฐ์จามิกร ขวัญอุสามณีไวยทยานนท์ ชิปปี้ศิรินทิพย์ปรีดียานนท์ เป็กเปรมมนัสสุวรรณานนท์ โอมอัจฉานามปาน สมาร์ทกฤษตาพรเวโรจน์ ฮัทปรัชวินพิรมธาดารัตน์ ทีวนิชนันธาดา พลอยภัทรากรตั้งสุภกุลและอื่นๆ กำกับการแสดงโดยผู้กำกับมือฉมัง ออฟพงษ์พัฒน์วชิรบรรจง และผู้จัดมากฝีมืออย่าง บีบีเอกนรีวชิรบรรจง ภายใต้การผลิตของบริษัทแอคอาร์ตเจเนเรชั่น จำกัด ดูได้ที่ MONOMAX Monomax ที่เดียวเท่านั้น